ตั้งแต่ลุงรวยผ่านเนาะ บ่ได้เข้าไปเลยเด้ บ่ได้เข้าไป ขอโทษหลายๆ เด้อ อันข้อยก็มาเก็บหลักกิโลคือกัน ฟ้าวจาวก็เลยบ่ได้เข้าไปหา สากกะเบือใหญ่ สากกะเบือใหญ่ พี่นิ พี่นิระวังตัวไว้ด้วยนะนี่ หนักประมาณกิโลกว่าเด้อ สากกะเบือข้อย มีเขาเจ้ามาถามซื้ออยู่ เขาให้ 500 เขาบ่ขายไหม ลุงรวยทุจ้า อย่าเที่ยว อย่า เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำนำเด้อลุง เดี๋ยวจะผอมแม้ว่าซั่น <laughs> โอ้ย เขามักผอมมาละ คู่มื้อนี่มันจังหุ่นดีเนาะ คนอ้วนหุ่นไม่ดีเด้ ไปทางใดก็หนักซี้นหนักไข่ เอาผอมๆ นี่แหละดี ไปง่ายสะดวกดี ไปนั่งอันเบาะรถนำหมู่เขาก็บ่เปลืองเนื้อที่เขา เขาก็บ่ว่าเนาะ คนอ้วนหยังไปนั่ง นั่งทางหลังแคบนะ เอ้ย เอาเปรียบหมู่ นั่งผู้เดียวอ้ามตามอยู่บัดหมู่สิเข้านั่งก็บ่ลง ผอมนั่นแหละดีแล้ว คุณดีเสมอตื่นหรือยังเนาะ เป็นไข้นะ หายหรือยังเนาะ ไม่เห็นมาเลยวันนี้ หายเร็วๆ เด้อ หายเร็วๆ เด้อ หนักปานนั้นผมยกบ่ขึ้นดอกครับ ว่าซั่น <laughs> ยกขึ้น ยกขึ้น ยามสูนมามันเบาตัวหั่น ยามมันสูนมามันเบาตัวน้องเอฟ บ่หนักได้ กำโมมวาบวาบวาบพู้นละ ยามสูนลมออกหูเนาะ อยู่ใส อยู่ใสแล้วแหละหั่น จับสากกะเบือ ว่าสิเฮ็ดไปบริจาคให้อันแม่บ้าน กลุ่มแม่บ้านซะดอก เขามีครกใหญ่อยู่สามหน่วยสี่หน่วย ครกใหญ่ๆ รุ่นใหญ่ เอาให้เขาไปตำ มันหักลงอีอยู่ มันบ่มีไผตัดให้ ลำบักใหญ่สองลำไม้พะยูง บ่ได้ไปเอา ไม้พะยูงที่เขาปลูกไว้ เห็นไหม มันลมพายุมาว่างอันหัวปี มันหักสองต้น เดี๋ยวข้อยสิออกไปอีอยู่ ข้อยสิไปจัดการให้เขาตัดให้ก่อน ลำบักใหญ่อันกองไว้อยู่หั่น กองไว้อยู่ข้างทางอยู่ในสวนนี่ ลมพายุมา มันเลยหัก ก็เลยได้เอามาทำสากกะเบือ ไม้เราปลูกเอง ไม่ได้เอาของใคร ปลูกได้ 5 ปีละ หักสองต้นสามต้นแล้ว ลมพายุแฮง ปานนี้แหละผัวจังย้านเนาะ คุณเหมียวเนาะ ผัวจังบ่กล้าหือ เขาย้านกินสากกะเบือ ก็บ่กล้าหือ <laughs> เว้าแล้ว <laughs> หาทางหนีทีไล่ เว้า ก่อนสิเว้าหยังก็หาทางหนีทีไล่ซะก่อนเด้ สากกะเบือใหญ่ปานนี้ โอ้ย เจ้าอย่าเอ็ดโหดหลาย ว่าซั่น ผู้ใหญ่บ้านว่า เจ้าอย่าเอาไปตีผัวเจ้าเด้อ ว่าซั่น เอาก็มันเอ็ดผิดตับก็สิตีแล้วแม่เนาะ บ่เฮ็ดผิดตับก็บ่ตี ลืมบันทึก ลืมอีหยัง ลืมไปเบิด แก้ไขแล้วก็คือบ่คือเฮ็ดทีแรกดอก เดี๋ยวครบ 30 นาทีก็ลง เดี๋ยวจะขึ้นใหม่ลองเบิ่งอยู่ มันสิได้บ่ ประสาทมีแต่หลงลืม แก้ไขแล้วก็คือเก่า แล้วก็เนาะ เฮ็ดบ่ได้แต่ทีแรกเนาะ